ใครได้น้องซ่า
เอาซื้อมะนาวหน่อยค่ะ
ฮะ
ซื้อมะนาวหน่อยค่ะ
ส้มนาวเหรอ
ค่ะ
ลูกไม่ใหญ่แต่ได้น้องนะลูกเล็กๆ นี่ถุงอะไรน้องนี่
ถุงละ30ค่ะ
ซึ่งเนี่ย
ถุง10 บาท
อ๋อถุงเนี่ยส้มนาวไป
พี่ซื้อมะนาวมาทำอะไรคะ
อ๋อพี่ว่าเอาไปทำน้ำชุบน้องพี่ทำเป็นน้ำชุบนี่ไงมันจะทำเป็นบอกว่าพี่ติดร่างมา8 ปีทำให้เป็นเลยเป็นน้ำชุบ
ติดคดีเรื่องอะไรคะ
หาตบได้ชิงปีโป้นั่นแหละ
โอ้พี่ดุจังพี่ทำงานอะไรคะ
ฮะ
พี่ทำงานอะไรคะ
ผมวางนี่ทำงานกลางนั่น อยู่กลางนั่น
ทำอะไรคะกลางถนน
แต่ผมมันเป็นอยู่มั้ง แต่แรกก็ไม่กดเป็นไรแต่ว่าอ๋อมาถึงกันทำงานกลางนั่นก็ มันจับอยู่ตรงทำงานกลางนั่นนั่น
ทำอะไรคะ
ฮะ
ทำอะไรคะ
ซ่อนขับรถเอ
อ๋อค่ะ
อ พี่ว่าพี่เอา ไอ้นี่อะไรนะ
ถุง30ค่ะ
ไอ้เนี่ย
ถุง10 บาท
เอาถุงเล็กกว่าอันผมทำน้ำชุบนี่ไม่ใช่เอามาก เอาถุงเล็กอะไรกัน ถุงเล็ก10 บาทเอาถุง10 บาท
10 บาทอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมว่าเอาเดี๋ยวผมต้องเอาไปเพื่อผีเจ้ากัน ผมเอาถุงใหญ่วะครับเอาถุงใหญ่วะครับ
อ๋อได้ค่ะ
แล้วผมเอาถุงใหญ่
งงอะไรคะพี่เห็นพี่บอกจะเอาถุงใหญ่หนูก็ใส่ถุงใหญ่ให้แล้ว
แล้วผมเดี๋ยวถุงใหญ่นะครับ
นี่แหละค่ะถุงใหญ่
นี่ถุงใหญ่แล้ว
ถุงใหญ่ค่ะ
กี่บาทครับเนี่ย
30ค่ะ
30เนาะ
30ค่ะ
เอาครับ
หนูก็ใส่ถุงใหญ่ให้แล้วไง บอกแล้วว่าถุงใหญ่30พี่